สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้พี่สิริพาเพื่อนมาอัปเดตน้ำหมักปลานะคะ ที่พี่สิริทำเอาไว้เมื่อหลาย EP ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ทำมาได้ประมาณ 10 วันเนาะนี่ มาพามาอัปเดตนะ 10 วันแต่ยังใช้ไม่ได้นะคะเพื่อนแต่จะพามาอัปเดตให้เพื่อนดูว่าการเดินของเชื้อจุลินทรีย์เนาะเพื่อนเนาะ เชื้อจุลินทรีย์เดินดีมากนะคะนี่เห็นไหมคะ โดยที่ พี่สิริไม่ได้ใช้กากน้ำตาลเนาะแต่ว่าใช้ข้าวหมากนะคะใช้ข้าวหมากที่เรา ทานเหลือเนาะในข้าวหมากก็จะมียีสต์แล้วก็มี จุลินทรีย์น้ำตาลอยู่ในข้าวหมากใช่ไหมคะพี่สิริก็นำมา หมัก กับ เศษปลานะคะ นี่คือเชื้อที่เดินนะแล้วก็หมักกับสับปะรดนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นจุลินทรีย์ขาวไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะเพื่อนกลิ่นจะหอมหอม หอมเหมือนน้ำหมักสับปะรดนะคะเหมือนน้ำหมักสับปะรดกลิ่นหอม กลิ่นหอมนะคะไม่เหม็นนะคะไม่เหม็น ไม่เหม็นเน่านะไม่เหม็นเน่า ก็ ถือว่าเป็น สูตรปุ๋ย อินทรีย์ที่เพื่อนๆนะ เพื่อนๆที่ ได้ทำพืชไร่สวนโดยที่ไม่ต้องการเพิ่มต้นทุนใน ครัวเรือนหรือในสวนก็สามารถที่จะนำสูตร การหมักทำปุ๋ยอินทรีย์ด้วย ข้าวหมากถ้าไม่มีข้าวหมากเราก็ใช้แป้งข้าวหมากก็ได้ไม่ต้องไปซื้อหากากน้ำตาลนะบางท่านอาจจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะก็ได้เช่นเดียวกันนะก็ถือว่าเป็นผลได้ผลที่ดีนะได้ผลดีทำน้ำหมักออกมาได้โดยที่เราก็สามารถที่นำไปใช้ประโยชน์ในพืชสวนของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่สิริได้นำมาแชร์นะได้นำมาแชร์แล้วก็ ส่วนที่เป็น ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์เนาะที่พี่สิริทำเอาไว้ก็ มีหลายๆตัวนะคะที่พี่สิริได้นำมาแชร์เพื่อนๆอาจจะเป็นฮอร์โมนน้ำซาวข้าวและจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะแล้วก็ฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่นะซึ่ง พี่สิริได้ทำเอาไว้แล้วก็นำไปใช้ในพืชสวนของเรานะก็ได้ผลนะได้ผลแล้วก็เก็บเกี่ยวผลได้จริงนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูใน สิ่งที่เป็นผลผลิตแล้วนะคะเป็นผลผลิตแล้วนี่อันนี้ก็10 วันยังใช้ไม่ได้นะแต่พามาอัปเดตให้เพื่อนดู นี่อันนี้คือเผือกฝากเลี้ยงต้นใหญ่มากนะเพื่อนแต่สำหรับเผือกที่งามเนาะ งามเรียกว่า งามลืมงามจนลืมลงหัว นี่ นะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไม่รู้ว่าลงหัวหรือเปล่านะเพื่อนเนาะอันนี้ อายุอยู่2 เดือนแล้วนะเผือกเนี่ย2 เดือนแล้วนี่2 เดือนแต่เราก็ยังไม่ได้ดูว่ามีหัวหรือไม่นะคะเพื่อนเนาะ นี่ ต้นมันต้นใหญ่มากนะเพื่อน เนี่ย แต่ยังไม่ลงหัวอันนี้งามจนลืมลงหัวแน่นอน แต่ตอนนี้กำลังแตกหน่ออีกนะเพื่อนนี่เห็นไหมคะ ไม่มีหัวแต่ว่าได้แตกหน่อก็ น่าจะต้องเอาหน่อไป ขยายต่อเพื่อนๆนะเอาหน่อไปขยายต่อไม่เป็นไร นี่ก็ได้อีกหน่อหนึ่งเนี่ยเอาไปขยายต่อได้นะปลูก ไปปลูกได้อีกต้นหนึ่งนะเพื่อนเนี่ย นี่อีกหน่อหนึ่ง โน่นอีกหน่อหนึ่ง เดี๋ยวเราก็น่าจะนำไปขยายต่อได้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูว่าจะลงหัวไหมเนาะเพื่อนๆ ก็เป็นสิ่งที่พี่สิริได้นำมาแชร์ กันเพื่อนเนาะนี่ เผือกฝากเลี้ยงกับ โคนต้นมะม่วงนะ พาเพื่อนดู ระมุดนะคะระมุด นี่ วันนี้ เห็นไหมคะ ผลผลิตจากน้ำฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่นะปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ที่พี่สิริได้ทำแล้วก็นำมาใช้ในพืชสวนนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกเยอะมากนะนี่ เห็นไหม ดูลูก ย้อนแสงเนาะเพื่อน ลูกก็ติดเยอะนะ เนี่ย เรียงรายเลยนะ รออันนี้คือ รอบ อันนี้ที่ติดอยู่เนี่ยคือ รอบที่2ของการ ติดผลของละมุดต้นนี้เนาะรอบที่2แล้วก็จะมี รอบนี้ที่ติดดอก เนี่ยกำลังติดดอกอยู่เนี่ยนะ นี่ อันนี้ถ้าเราไม่คัดผลออกนะ ถ้าเราไม่คัดผลออกในลูกมันก็จะเล็ก อันนี้คือที่เราคัดออกเนาะให้เหลืออยู่แค่ลูกเดียวลูกมันก็จะใหญ่ใหญ่แบบนี้เพื่อนๆนะเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ กระสวยมาเลยลูกมันจะใหญ่นะ เนี่ย ใหญ่เต็มมือเลย เนี่ย ดูดอก โอ้โห สะพรั่งงามมากนะเพื่อน นี่ดูขนุน อันนี้ขนุนอายุอยู่2 ปี ต้นใหญ่มาก เพราะว่าดินสมบูรณ์นะดินสมบูรณ์ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดที่ ทำปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกเนาะ มีปุ๋ยคอกนะดินขุยไผ่นะคะเนี่ยดินไม่แห้งนะเพื่อนดู หน้าดินอาจจะแห้งเพราะว่าพี่สิริไม่ได้เอาฟางมากบ นะ แต่ว่าพื้นลึกลงไปไม่แห้งเห็นไหมคะเนี่ย เพราะว่าเรามี ดินที่ มีมูลอินทรีย์เนาะมูลสัตว์แล้วก็ มีดินขุยไผ่ช่วยขี้เถ้าเนาะ ดินขุยไผ่ที่ช่วยอุ้มน้ำเอาไว้นะคะ ให้ทำความชุ่มชื้นให้กับ ต้นพันไม้ของเรานะคะ อันนี้คือวัชพืชเนาะต้นหญ้า นะแต่ว่าที่พี่ศรียังไม่ทำการ ถางเพราะว่ามุมนี้นะคือดินยังมีมูลอินทรีย์มวลอินทรีย์เยอะ นะก็จะทำให้วัชพืชสิ่งเหล่านี้นะพี่ศรีจะใช้วิธีการ ตัดนะแล้วก็เลี้ยงต้นหญ้าเอาไว้ให้คุมดินเพื่อดินจะได้เกิดความชุ่มชื้นอุ้มน้ำเอาไว้ไม่แห้งนะ ในช่วงฤดูหน้าแล้งนะคะเพื่อน อันนี้คือปุ๋ยน้ำหมักขี้วัว ที่พี่ศรีทำเอาไว้ง่ายๆเองนะเพื่อนเราก็ทำไว้รอบสวนเรานะ ทำเอาไว้มุมนี้เป็นน้ำหมักขี้วัวอีกมุมหนึ่งก็จะเป็น น้ำหมักจุลินทรีย์น้ำหมักปลานะ เราก็ทำเอาไว้เพื่อเวลาเราเดินไปเราก็ตักรดราดเลยนะเพื่อนง่ายๆนะ อันนี้เป็นละมุดพันไข่นะนี่ก็ติดดอกเยอะมาก เห็นไหมคะเพื่อน ต้นไม้ที่เราดูแลด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะคะเพื่อน นะเราก็ อาจจะให้ผลผลิตได้แบบ ไม่ดกเท่ากับ ปุ๋ย การปุ๋ยเร่งเนาะปุ๋ยเร่งเร่งลูกเร่ง ดอกแต่ว่า มันก็จะช่วยได้นะเพื่อน จะช่วยได้ที่ เรา พึงพอเก็บกินได้นะพึงพอเก็บกินได้ อันนี้คือละมุดก็สวยเหมือนกัน พอเริ่มจะโตก็โดนแมงเต่า โดนแมงเต่าจนใบจะไม่เหลือแล้วเพื่อนนะอันนี้ ที่พี่สิริเอามาจากที่บ้านที่กรุงเทพนะ ที่เพาะจากเมล็ดนะ อันนี้คือที่เป็นกิ่งตอนนะ นี่กิ่งตอน ยังไม่ติดลูก กำลังแตกกำลังงามเนาะเพื่อนเนาะนี่ กำลังงาม ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาเลาะชมสวนนะคะจากพืชพันธุ์ผักที่เราปลูกด้วยปุ๋ยน้ำอินทรีย์เนาะแล้วก็มาอัปเดตเรื่องของน้ำหมักปลานะคะ ก็เป็นคลิปที่พาเพื่อนมาชมสวนแบบง่ายๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะหรือคลิปหน้าว่าพี่ศรีจะพาเพื่อนไปทำอะไร นะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะจ๊ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีจ้า